ราดด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นกันนะคะ ค่อยๆราดลงไปค่ะ ให้ทั่วๆกระทะเลยนะคะ อันนี้คือกระทะที่เจ๊ปานใช้มาอยู่ทุกวันเลยค่ะ สภาพนี่แบบว่าผ่านศึกมาแบบหลายสิบปี แล้วก็ไม่เคยคิดจะขัด เพราะว่าโอ้โหมันใช้เวลาน่าดู แล้วก็ใช้ทุกวันก็ไม่ได้ใส่ใจความ ดำด้านหลังเลยนะคะ วันนี้มีวิธีง่ายๆที่จะมาขจัดคราบดำแบบนี้ ให้ฝังที่ฝังแน่นเลยนะคะ ให้ออกไปให้หมด ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้อันนี้ค่ะ ยาสีฟัน ยี่ห้ออะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วกระทะเลย แล้วตามด้วยเบกกิ้งโซดาแบบนี้นะคะ เบกกิ้งโซดาที่เอาไว้ใส่ขนม เอาไว้หมักอาหาร แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นผงๆแบบนี้ เราจะโรยให้ทั่วเลยนะคะ ทาเบกกิ้งโซดาจนทั่วแล้ว เราจะราดด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นกันนะคะ ค่อยๆราดลงไปค่ะ ให้ทั่วๆกระทะเลยนะคะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมง ให้เขาทำปฏิกิริยากันก่อนนะคะ ครบเวลาแล้ว เรามาล้างทำความสะอาดกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ คราบที่ติดฝังแน่นเนี่ย ออกล่อนมาก เดี๋ยวเจ๊ปานจะขัดให้ดูนะคะ ความดำเขาจะเริ่มออกมา หลังจากที่ขัดมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ มันก็ออกมาพอสมควรเลยค่ะ จากตอนแรกที่แบบ โอ้โห ก้นกระทะดำมากเลยอะ ตอนนี้เขม่าต่างๆที่ติดฝังแน่น ก็หลุดออกมาพอสมควรเลยนะคะ ถือว่าเจ๊ปานพอใจจากอันเดิมที่ ดำกว่านี้มากๆค่ะ ส่วนด้านในเราก็ เคยมีวิธีทำให้กระทะข้างในเนี่ยสะอาดโดยใช้ เม็ดทรายเอามาขัดไว้เพื่อนๆลองดูในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการทำความสะอาดก้นกระทะให้ใหม่เอี่ยมแบบนี้ ด้วยของใช้ในบ้านที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปทำกับข้าวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ